เมื่อวานผมโม้เรื่องน้ำไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ของผมมาโม้เรื่องระบบอากาศบ้างนะครับ เป็นเรื่องระบบอากาศและการเผาไหม้ ด้วยความที่ตอนนั้นผมก็ยังเป็นเด็กน้อยเนาะเออหมอยมีรถคัน ที่สอง <laughs> ครับ ก็มีพี่ที่ทำงานนะครับ บอกถึงความดีงามของการทำให้รถได้อากาศดีๆ มีคุณภาพ เพื่อเพิ่มพละกำลังของรถ มันจะเพิ่มได้จริงๆหรอ อ่า เรามาดูกันนะครับ ก็คือ เพราะรถยนต์เนี่ย พลวัตของรถยนต์เนี่ย ก็ต้องการอากาศเป็นส่วนประกอบ นะครับ ทั้งขาเข้าและขาออก ในการทำให้ เชื้อเพลิงนะครับ สามารถจุดระเบิด แล้วก็ให้พลังนะครับ ในการ ขับเคลื่อนรถยนต์ ซึ่งตรงนี้เนี่ย พลวัตของรถยนต์คืออะไร พลวัตของรถยนต์ สันดาปภายใน <laughs> แหม่ ดอกภาษาเทคนิคด้วย เอาละครับ เราพูดถึงว่าเมื่อกี้ผมพูดถึงพลวัตอะเนาะ พลวัตที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ ดูด คือการเอาอากาศเข้าไปผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ สอง อัด ก็คือในเมื่อ อากาศ และก็น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยผสมกันแล้ว แต่ยังไม่มีแรง อัด นะครับ คือหมายถึงว่าไม่มีการบีบตัวให้ส่วนผสมมันควบเนี่ยมันแน่นแน่นแน่นนะครับผม ก็ต้องมีการอัดเข้าไปนะครับ สาม ระเบิดครับผม ก็คือเมื่ออัดอากาศจนได้ที่และมี ปริมาตรที่เหมาะสมแล้ว นะครับ เมื่อหัวเทียนนะครับผม มีประกายไฟปุ๊บ น้ำมันครับ ผสมกับอากาศ ตูม ระเบิดเป็นโกโก้ครันช์นะครับผม ไม่ใช่ครับ ก็คืออากาศที่มีน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นส่วนผสมเนี่ย เป็นส่วนผสมกันนะครับ ระเบิดตูม ไปกระทืบลูกสูบครับผม กลายเป็นพลังงานกลส่งต่อไป ถึง ชุดเกียร์นะครับ ต่อลงเพลาถ้าขับหลังขับหน้าก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ลงล้อรถก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้า หรือจะถอยหลังก็ได้ ทีนี้นะครับ คายก็คือเมื่อ อากาศและน้ำมันนะครับผม จุดระเบิดเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่หลงเหลืออยู่ก็คือไอเสียนะครับ ก็ต้องถูกระบายออกไป เพื่อที่จะดูดอัดแล้วก็ระเบิดแล้วก็คาย ดูดอัดระเบิดแล้วก็คาย เป็นพลวัตอยู่อย่างเงี้ยครับ มันก็คล้ายๆเหมือนกับการที่ว่าเรากินข้าวแล้วก็เลอบวกตดนั่นเองนะครับ อ่ะตรงนี้เนี่ยฮะ ถ้า ในภาษาที่ว่า ควันดำก็คือส่วนผสมหนาไปหรือมีปัจจัยอื่นๆเข้าไปอีกก็ทำให้มีควันดำอันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องนึงครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับ การที่เครื่องยนต์ได้ ใช้อากาศเนี่ยเป็นส่วนสำคัญเลย ในการ เผาไหม้ในการให้กำลังงาน ของรถเนี่ย เพราะฉะนั้น อากาศที่ดีนะครับ เราไม่ได้พูดถึงว่าอากาศบนยอดเขามองบลังนะฮะหรือว่าอากาศที่เทือกเขาอากินะนะครับหรือว่าอากาศที่ ขนอม เราเราพูดถึงว่าอากาศที่มีส่วนผสมของออกซิเจนนะครับ ก็ตามที่เด็กๆเราก็รู้เนาะออกซิเจน ก็เป็นตัวทำให้ไฟติด นะครับได้ง่ายถ้ามีปริมาณออกซิเจนสูงอัตราส่วนผสมก็จะดีนะครับก็ได้ให้กำลังมากขึ้นสังเกตง่ายๆครับผมเวลาช่วงหน้าหนาวหรือเราขับรถกลางคืนเนี่ย บางครั้งนะฮะยิ่งโดยเฉพาะรถที่ใส่กองเปลือยเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่า รถวิ่งดีกว่า ตอนกลางวันนะครับ ก็เลย เมื่อมันสำคัญขนาดนั้น และพูดถึงกองเปลือยไปแล้ว <laughs> ผมก็ต้องเลยครับ จัดหากองเปลือยมาครับผม แต่ทีนี้มันเป็นประสบการณ์จากคันแรกอ่ามาริก็ติดกองเปลือยเหมือนกันก็มีอาการอย่างที่ว่าครับกลางวันดีกลางคืนวิ่ง นะฮะกลางวันไม่ใช่กลางวันดีสิกลางวันแย่กลางคืนวิ่งนะครับ ก็เพราะว่าตอนนั้นมันไม่ได้ตีตัวเขาเรียกว่าบังลมนะฮะเพื่อหมายถึงอะไรบังลมบังลมตัวนี้เนี่ย เอาไว้บังไม่ให้อากาศร้อนนะครับผมจากห้องเครื่องนะครับเข้าไป ก่อกวนเป็นส่วน หนึ่งที่ กองเปลือยไปดูดเอาอากาศมาทีนี้ฮะ ถ้าจะซื้อชุดกองเปลือยพร้อมบังลมหรือตีบังลมเนี่ยเป็นมีเนียมเป็นอะไรก็ตาม มันแพงฮะ แพงมากเลยแพงชิบหายเลย เออไอเสือไม่มีปัญญาหรอก <laughs> หันไปหันมามองซ้ายมองขวานะครับร้านยี่สิบบาท ว้า เฮ้ยถังขยะนี่แหละ แม่งน่าจะได้ ถังขยะมัน มันน่าจะพอดีก็เอาไอ้ตัวกองเปลือยอะไปวัดเลยครับเฮ้ยมันเข้าได้อ้าวเสร็จแล้วกูได้ที่ บังลมล้อแล้วเว้ยเฮ้ย ก็ เจาะหัวครับผม เจาะรูตรงหัวเป็นทางเข้านะฮะ แล้วก็ต่อท่อเข้าไปรับลมเย็นจากท่อรับลมเดิมนะครับตำแหน่งของจุดรับลมเดิมนะครับ ทีนี้ มันก็ แจ่มมาสิครับผมเป็นชุดแต่งแบบ ดี ไอ วาย by เสือ ก็ เพราะเหตุนี้นะฮะมัน เป็นคงเป็นเพราะว่ารถผมเนี่ยเป็นเครื่องทวินแคม Double Overhead Camshaft นะครับผม อ่านเต็มด้วย <laughs> สิบหก วาล์วนะครับ สี่สูบ สิบหก วาล์ว มันไม่เกี่ยวหรอกครับ ก็คืออยากทำเหมือนอย่างคนอื่นเขา แต่เราไม่มีตังค์นะ เราก็เลยแบบ ทำขึ้นมานะฮะ เลียนแบบ เรียกว่าเลียนแบบดีกว่านะครับผม เพื่อให้เขาได้รับอากาศดีๆ ให้เขาเสพ นะครับ พอเสพแล้วมันถึงนะฮะ ก็เยิ้ม เยิ้มแล้วก็ โอ๊ย มันเกี่ยวกันไหม นะครับ แล้วทีนี้เนี่ย เอ่อ พอรถผมได้อากาศที่ดีทั้งเช้ากลางวันเย็นเนี่ย คราวนี้แหละครับผม เสือเลยดีดครับผม ไอ้มิตรดีดมากนะครับ ดีด วิ่งเร็ว วิ่งแรงนะฮะ ได้ใจ แต่ ไอการทำแบบนี้เนี่ย ก็ นะครับ มันก็คือการดัดแปลงรถอย่างหนึ่งแหละฮะ ก็ใครชอบก็ดัดแปลง ใครชอบเดิมๆ ที่เขาคิดมาดีแล้วก็เอา แต่ผมเป็นเด็กเห่อหมอยฮะ คือ ยังไงขอให้กูได้แปลง ขอให้กูได้ทำ มันเป็นความสุขนะครับ หลังจากนั้นก็ควบไอ้มิตรมา อีกสักพักหนึ่ง คนมันเหมือนดวงซวยครับ โอ้ มีอะไรเข้ามาอีกแล้วนะครับ ผมไม่หยุดไม่หย่อนเลย ตานี้ครับ ไดสตาร์ทผมพัง นะครับ ผมเนี่ย ซวยจริงๆ ไม่ไม่ซวยหรอก ถือว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ไม่ควรนะครับ เด็กๆ พี่ๆ เพื่อนๆ เมาขับ อย่าทำนะฮะ ก็คือ วันนั้นนะครับผม ก็ เลิกงานนะฮะ ผมทำงานอยู่ตรงแยกอโศกนะครับผม คืนวันเสาร์ ก็เบาๆกันสักนิดไหม นะครับ ก็กินกับน้องที่ออฟฟิศนะครับผมอยู่ข้างทาง ทีนี้พอจะกลับบ้านนะครับผม ก็สตาร์ทไม่ติด อ้าวชิบหายแล้วมึง สตาร์ทไม่ติดก็ เอ๊ะ เป็นอะไรวะ มันทำไมมันกืดกืดกืด อ้าวไฟมานี่หว่า ทำไมมันมีเสียงกืดกืด โอ้ยไดชาร์จผม พังครับ ก็เลย ต้องไปขอรบกวนพี่แท็กซี่นะครับผมมาเข็นให้จนเครื่องติดนะครับผม ก็สบายใจละไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาให้มันไปถึงบ้านก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะยังไงจันทร์ถึงศุกร์ผมไม่ได้ใช้รถอยู่แล้ว ก็กะเอารถทิ้งอู่แล้วก็ว่ากันไปนะครับ กำลังสบายใจสบายใจนะครับผม ก็มาเจอ ด่านนะครับผม ด่านตรวจแอลกอฮอล์เอาแล้วกู ว่าเบาๆสองขวดก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เบียร์สองขวดนะครับเบาๆ ก็คุณตำรวจเขาก็ทำตามหน้าที่นะครับผมเรียกให้พักอ้าวมาจอดหน่อยเห็นขับมาไกลอะนะคุณเนี่ยจะตาดูปลือๆนะเนี่ยฉ่ำๆเยิ้มๆเนี่ย โดนอะไรมา ผมก็บอกว่าเอ้ยก็เบาๆครับเบาๆกับน้องครับผม โอ้เบาๆเหรอเนี่ยเออดูหน้าตาเหนื่อยๆเพลียๆนะอ้าวพักสักนิดหน่อย เฮ้ยมาเป่าเป่าหน่อยเป่าดูสิดูค่าออกซิเจนพอไหมถ้าไม่พอได้เออส่งต่อกันไป นะครับ เอ่อ โอ้มาเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าผมให้อุปกรณ์คุณนะ อืมเอาไป เป่านะเป่าเป่าแรงๆเลยเป่าแรงๆไม่ต้องกลัว นะครับไม่ต้องกลัวว่าเครื่องมันจะพังเป่าไปเลย ปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดอ้าวตายละมีแอลกอฮอล์ปน ไปโดนอะไรมา โอ้ยตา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 ย อ่าพักกันสักหน่อยนะพักกันหน่อยนะ นอนนะมาเดี๋ยวผมพาไปนอนเนาะเออพักตับ ผมตำรวจไทยก็เป็นห่วงคุณเนาะ ไปพักไปผ่อนเนาะห้องพักชั้นดีมีห้องน้ำในตัวเชิญครับเชิญครับเชิญครับ นั่นนะฮะ ผมก็เกมนะฮะ นอนสบายไปหนึ่งคืน อื้อหือ มีมุ้งให้ด้วย แต่ <laughs> ทำไมซี่มันห่างเหลือเกินยุงเต็มเลย <laughs> ห้องน้ำนะครับ อื้อหือสภาพ พูดไม่ออกบอกไม่ถูก นั่งยองอีกต่างหากก็ตัดสินใจเยี่ยวแล้วก็นอนครับผมแล้วก็ค่อยว่ากันตอนเช้าตอนเช้าแม่ก็มาประกันตัวครับผมก็กลับไป เอารถในวันอาทิตย์ รถมันก็สตาร์ทไม่ได้มันก็วีวีกืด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 อะไรของมันไปตามเรื่องครับผม ก็เจอเลยครับ งานนี้เจอฟันหัวแบะเลย ก็เพราะว่าอะไร ร้านใดที่ผมไปจัดการเนี่ย ไปขอให้เขาช่วยมาเนี่ย เขาไม่มีไดตรงรุ่น นะฮะผมก็เลยเอาไดตัวที่ไม่ตรงรุ่น มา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 แปลงใส่ไปก่อนนะครับ มันเขาก็บอกว่าไอ้ทำอย่างเงี้ยมันจะสตาร์ทยากนะนาทีนั้นยังไงก็ต้องเอาไว้ก่อนครับฝืนขับไปได้เกือบเดือนนะฮะ แก แครกแครกแครก เฟืองรูดครับผมสตาร์ทไม่ติดเลย อ้าวก็ตอนนี้ก็ผมก็ต้องวิ่งหาของในเชียงกงนะครับผมจัดตรงรุ่นซะมันจะได้จบ อีทีนี้นะฮะ ด้วยอะไรหลายๆอย่างรถมันก็เลยไม่สบอารมณ์อาจารย์อาภาหรือ แม่ของผมนั่นเองนะครับผม คือรถอ่ะมันอยู่อู่มากกว่าวิ่ง ทำยังไงมันก็ไม่จบ ขับขับไปเจอแอร์น็อกอีกโอ้เอาเข้าไป นอกจากนี้นะครับไอ้มิกของผมเนี่ย คือเป็นรถที่ลงเครื่องมาแต่ ไม่ได้ เอา ชุดเบรกของ รถที่ถูกต้องที่โดยตรงเนี่ยก็คือ มันควรจะเป็นหน้าดิสหลังดิสใช่ไหมครับ เพราะว่าแรงม้ามากขึ้นนะครับ ก็กลายเป็นหน้าดิสหลังยังดรัมอยู่ เวลาเบรกเนี่ยครับ คือต้องใช้เทคนิคว่า อ่ะรู้แล้วว่าต้องเบรก ก็กดเบรกไปก่อนนะครับ แล้วก็เหยียบคลัตช์ นะครับ สมมติว่าเราอยู่เกียร์สี่เกียร์อาเกียร์สี่เกียร์ห้าอ่าเกียร์ห้า ก็พยายามทอนลงมาให้ได้เป็นสามซึ่งมันจะตื้อ เลย อันนี้ก็ไม่แนะนำเนาะ มันจะตื้อๆ เราก็พอมันตื้อปุ๊บเราก็เหยียบคลัตช์ครับ ตัดการทำงานของคืออ่าตัดการส่งพลังจากเครื่องยนต์นะครับ ไปสู่เกียร์นะครับ แล้วก็เหยียบเบรก แล้วก็เหยียบคลัตช์อีกครั้งครับ ลดเกียร์เราไปเกียร์สองครับผม แล้วก็ทำซ้ำฮะ นั่นแหละครับ มันก็จะได้ระยะเบรก เข้าสู่ระยะเบรกที่เหมือนรถทั่วไป แต่ว่าก็ต้องมีเทคนิคนิดนึง แต่ว่าจังหวะนั้นเนี่ยถ้าถ้าเกิดมาเร็วๆมาแรงๆเนี่ย มันก็ต้องอาศัยการโยกหลบใช่ไหมฮะ โยกหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลนั่นแหละครับ ป่วนถนนแล้วก็แม่เขาก็ไม่พอใจหวาดเสียวครับผม ก็คือ มันแบบ ลีลามันเหมือนแบบคนพร้อมบวกอะครับ แม่งพร้อมสอยตูดชาวบ้านเขาได้ ทุกวินาทีนะครับ แม่ผมก็เลย บอกว่าพอ คำว่าพอของแม่ก็คือปิดตำนานเสือ จัดแรลลี่ไป แต่ส่วนตัวผมนะครับ ไอ้มิตรเนี่ยมันเหมือนเพื่อนนะฮะ เพื่อนที่แม่งไง โคตรจะอินดี้เลย มีอะไรที่แม่งไม่เหมือนใครเยอะมาก แต่มันก็เป็นเพื่อนที่ไม่ได้กินล้างกินผลาญอะไรผมมากนะครับอ๋อผมลืมบอกไป ไอ้มิตรเนี่ยติด แอล พี จี นะครับ ก็คราวนี้เล่นแบบมิกเซอร์เลย นะครับ ระบบดูด ยามดีคืนร้าย ไอ้มิตรแม่งก็ประกาศศักดา ยิงปืนนะฮะ ก็คือ backfire ขึ้นฟ้าโชว์ชาวบ้าน สตาร์ททีหนึ่งแม่งเสียงดังลั่นโลกนะครับอีกทีนี้ไอ้ backfire นี่คืออะไร backfire ก็คือการเผาไหม้นอกกระบอกสูบนะครับ หรือการจุดระเบิดย้อน มักเกิดจากส่วนผสมบาง ซึ่งจะเกิดในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ แม่ แม่ มีลงสาระกับเขาเว้ย แต่ทีเนี้ยไอ้ backfire เนี่ยเกิดผลเสียอะไรบ้างนะครับ หนึ่งเลย กออากาศแตก ลิ้นปีกผีเสื้อชำรุด ถ้ามี airflow airflow เสียหายครับ ท่อร่วม ไอ ดี นะครับผมแตกไอ้ของพวกนี้หายากเลยนะเนี่ย ท่อร่วม ไอ ดี แตกเนี่ย หรือถ้าร้ายแรงเลยนะครับผม ไฟนะครับผมมันเป็นลุกไอ้ตรงกรองตรงกรองอากาศนะครับผม และอาจจะลุกลามนะครับผม จนไฟไหม้รถยนต์ได้เลยทีเดียว โอ้ ก็นะฮะผมผมผมชอบเพราะว่ามัน คิดว่าจูนได้เออก็ จูนประหยัดจูนแรงก็นั่นแหละครับ backfire เลย ครับผมทีเนี้ย สิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งสำหรับไอ้มิตรนะไอ้มิตรมันเป็นรถเกียร์ธรรมดาที่สับมันทุกเกียร์ มันทุกเกียร์จริงๆไม่มีเกียร์ไหนว่างเปล่าเลย ซอยยิกสบาย แบบ จากที่ผมบอกครับมันสับเล่นได้สนุกมากเลย นะครับ เข้าซอยเล็กๆก็ได้หมดวัดดีดวด แบบที่ต้องวิ่งสวนเลนเนี่ยในซอยที่แบบรถวิ่งขนาดสองคัน หูช้างชนกันเนี่ย เออมันทำได้ผมก็ชอบอะเนาะแล้วก็ตัวมันเองเนี่ย เวลาออกตัวแม่งดีมากเบา เบาสบายเลยแบบคือออกดีมากอะ นึกถึงรถดอมอะรถนึกถึงรถพี่ดอมอะดูภาพอะรถพี่ดอมอะแม่งออกยกอะออกยกอะ เพราะว่าแรงม้าต่อน้ำหนักดีมากครับผมมุดก็ดีม้าที่พกอะน่าจะมีราวๆร้อยหกสิบม้า เกินเสพเลย <laughs> แล้วก็ด้วยความที่มันไม่เตี้ยผมเจอหลุมผมแม่งก็ลูดเลย ไม่เคยหวาดหวั่นนะครับ ก็อยากไปต่อกับมันเพราะว่ามีแผนไว้ในใจอยากจะเอาให้สุดไปเลยแต่แม่ บอก จบงบจำกัดนะครับก็เลยต้องแยกทาง ภาพสุดท้ายก็คือ ยังฝังในใจเนาะแบบคันนี้แม่งทำไม่จบจริงๆก็คือแอร์สีแล้วก็กระจกตกรางนะครับสามบานเลย ก็เลย โดยรวมนะครับไอ้มิดเนี่ยผมยำแม่งอย่างมันเลย มันยำเดี๋ยวไปนึกถึงมีดเขียงบุหรี่นะฮะหมายถึงว่ายำอะไรต่างๆลงไปเนี่ยเพราะความที่ยังเด็กเนาะ ท้ายนี้ก็ขอบอกไอ้มิตรเนาะก็ไปดีนะมึงไอ้มิตรไม่รู้มึงอยู่ที่ไหนละ ขอบใจมึงนะที่มาร่วมอะไรกับกูอยู่พักนึง Farewell my friend ขอบพระคุณนะครับวันนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมพี่ๆท่านใดมีข้อมูลเสริมหรือติแนะนำว่าผมตกหรือพลาดจุดใดคอมเมนต์ได้นะครับ ผมรับฟังทุกคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ผมจะตอบคอมเมนต์ด้วยใครที่คอมเมนต์ผมก็ขอบพระคุณมากๆเป็นกำลังใจให้กับผมผมจะได้พัฒนาตัวเองมากขึ้นนะครับจุดไหนที่ผมบกพร่องหรือว่าข้อมูล ไม่ตรง ติมาได้ครับบอกผมสะกิดบอกผมนะฮะผมก็ไม่ใช่คนที่แบบ เก่งเรื่องเทคนิคมากเท่าไหร่นะครับเป็นคนใช้รถด้วยความรักอย่างเดียวนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับผม ถ้าถูกใจนะครับก็กดไลค์กับผมด้วยนะครับและถ้า เห็นว่า เอ้ย แม่งเฮียแม่งบ้าดีว่ะ ชวนเพื่อนมาดูคนบ้า กดแชร์เลยครับผม ทุกแพลตฟอร์มผมโอเคหมดเลยนะครับ แชร์ไปเลย ไม่ไม่ไม่อายฮะ คนอย่างผมหน้าด้านสุดๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะฮะ ถ้าแชร์ให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมก็กด Subscribe เพื่อได้ เห็นก่อนนะครับ แล้วก็มีการจะได้มีการแจ้งเตือนนะฮะว่าผมทำคลิปใหม่แล้ว ผมก็จะพยายามทำ คลิป อ่า ให้ได้อาทิตย์ละสองถึงสามอันนะฮะช่วงนี้ work from home ก็ จะมีเวลามากขึ้นเนาะเนาะแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมหารถปีลึกๆมาทำอีกนะครับ ขอบพระคุณนะครับ ทุกคนขอให้ทุกคน ไม่เครียดมีความสุขนะครับ แล้วก็ปลอดภัยในช่วงโควิดนี้ ขอบพระคุณมากๆนะครับผม สวัสดีครับ